สวัสดีค่ะ มื้อนี้จะมาแจ้งข่าวอันอยู่อ่างห้วยผึ้งพี่น้อง 30 เนาะ มื้อนี้แม่นบ่เฮ้ย
มื้อนี้บ่ เออ
วันที่ 30 สิงหา ปลานอกน้ำค่ะ อยู่อ่างห้วยผึ้งพี่น้อง ก็เลยอยากจะให้พี่น้อง คันผู้ใดอยู่ใกล้ๆ นะคะ ก็ลองมาเบิ่ง มื้อวานเนี่ยเพิ่นเอาเป็นกระสอบไหมค่ะ เป็นกระสอบนี่ต่อคนเด้พี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้เฮาก็สิมายกสะดุ้งคือกัน เนี่ยเพิ่นก็กำลังสิยกพี่น้อง แต่ว่ามันก็ต้องย่างเลาะนะคะ น้ำมันบ่ไหล แต่ว่าปลามันขึ้นมาตายเต็มหนึ่ง เดี๋ยวถ้าจั่งใดเดี๋ยวจะไปยกก่อนค่ะพี่น้อง ก็สิมาส่งข่าว โอเคเนาะ นี่ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งค่ะพี่น้อง ที่ปลามันฟูขึ้น ขาวจานพานอยู่ เบิ่งนะ จะอีโตนสาดมันแถะ เบิ่งนะ ลอยแรงๆ อยู่แหม มาเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยากได้ปลาก็เด้ เบิ่งสภาพ จังแม่มันคัก เบิ่งแน่ โอ้ย เฮ็ดจังได๋ข่อยสิเอามันได้นี่ มันสิลอยมาเข้าสะดุ้งบ่นี่ สิยกสะดุ้งเด้พี่น้อง เบิ่งแน่ เต็มหนึ่ง อันขาวๆ นั่นปลาเด้จ้าน่ะ บ่แม่นหยังเด้นี่ เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ มันบ่อนขึ้น คือสะออนแท้ เดี๋ยวๆ สิไปกางสะดุ้งเบิ่งก่อนพี่น้อง เผื่อมันถืกนำหมู่ อันนี้จะอยู่หน้าฝายน้ำล้น อันนี้เพิ่นก็สิกัดด่าง จักได้หรือบ่ได้ดอก ไซของเจ้าได้อยู่บ่ บ่ ได้หลายบ่ค่ะ 20 กว่าโล ป๊าด อันผู้โทรบอกกะ มาเด้อว่าสันปลานอกน้ำ สิโทรไปเฮ็ดหยัง อันน้ำมันนั่น ปลามันตายจนว่ามันเมื่อย อันอิหยังก็เมื่อยนอกแล้ว สิไปโทรบอกข่อยมื้อนี้ล่ะ บอกค่ะ มันหมดแล้ว มันมีอ่างใดแน่จ้านี่ บ่ อยู่หม่องนี้บ่จ้า บาทละ 10 20 โตพุ้นน่ะ 3 โลก็ได้ นั่นเด้ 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 พี่น้องเห็นแล้ว น่าเห็นปลาบ่ ลอยแรงๆ อยู่พี่น้อง มันนอกปลา
ไป ไป